สวัสดีครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวโทรศัพท์เล็กๆ ที่เพิ่งมีโอกาสได้สัมผัสนะครับ ปึ๊ม LG Optimus G2 นะครับ คู่ฟัดคู่เหวี่ยงของSamsung Galaxy Note 3 นะครับ ก็ พอดีได้ มาจากงาน Mobile Expo นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อเงินสดเนี่ย ก็จะสมนราคาในงานนะก็ประมาณ 10,000 คือลดมา1,100นะครับลดมา1,100แล้วก็อยากจะบอกว่า ผมได้ซื้อกับ Jmart นะครับ ของแถมเพียบ ของแถมเพียบ อ่ะ โทรศัพท์ มาดูของแถมกัน แต่โทรศัพท์ในเครื่อง นะฮะ ได้ งง งงเด่มคืออะไร เฮ้ย มาแดน น่ารักไหมฮะ มันคือลำโพงครับ นี่ ของ ตัว Optimus G2 นี้จะเป็นหน้าจอ IPS HD นะครับ เป็นหน้าจอ Full HD เลย IPS นะฮะ RAM 2 GB ตัวนี้เนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon 800 นะฮะ ก็ โดยรวมตัวเครื่องก็ ปกตินะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลในโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย LG ตัวนี้เนี่ย ปุ่มน้อยมาก จะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มข้างหลัง ปุ่ม power แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ปุ่มไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็เป็น on screen นะฮะ เสียงไม่มี อ๋อ ไม่ได้เปิด เปิดได้นะครับ น่ารักเลย <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยก็ นอกจาก โอ้เสียงดังเสียงดัง นอกจากลำโพงตัวนี้ ที่ได้มานะครับ ก็จะมี ตัว เสื้อ สีฟ้า อ๋อ มันมีหลายสีนะครับ หมอน น่ารักอย่างเจมอ่ะ ก็มี power bank 4,400 มิลลิแอม แล้วก็ โอ้โห เคส อันนี้เคสธรรมดา นี่ของแถมอีก เคสแบบเป็น Windows คือตัวนี้เนี่ยคล้ายๆ Samsung นะครับ คือปิดปุ๊บ ก็จะมีขึ้นมา แต่ผมไม่ได้ใช้อะน่ารำคาญ
ปิดเพลงให้ด้วย
และตรงนี้นะครับ ติดฟิล์มให้อีกต่างหาก ของแถมเยอะมากโคตรคุ้ม นะครับ ก็ ที่สำคัญ สำคัญมากอันนี้ ผมเนี่ยไม่ค่อยเจอ device ที่ ผลิตจากประเทศอื่นเท่าไหร่นอกจากจีน แต่ตัวนี้ ทาดา Make in เกาหลีครับ ตัวเครื่องด้วย ตัวเครื่องด้วย ตัวเครื่องด้วยไหนวะ เฮ้ย นี่ Make in เกาหลี สั้นๆ คือผลิตเกาหลีนั่นเอง นะครับ ก็ ไม่ค่อยเห็น device ประเภทนี้ โอเค เรามาดู ตัวเครื่อง เวลาจะปลดล็อกหรือ unlock เราจะกดปุ่มนี้ก็ได้ หรือ เฮ้ย จะใช้วิธีนี้ก็ได้ นะครับ จอค่อนข้างดีทีเดียว ความเร็วนิดใหม่แหม Snapdragon 800 ก็เท่าที่เคยรู้จักกันนะครับ ก็เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกับ Octa Core ตัวนี้รองรับ LTE ด้วยที่สำคัญ แล้วก็ กล้อง หลัง 13 ล้านพิกเซล นะครับ กล้องหน้าเท่าไหร่นะ 2.1 ล้านพิกเซล นะครับ เรามาดูฟีเจอร์ สังเกตว่ารูปร่างหน้าตามันเนี่ย ตัว Launcher เนี่ย มันจะคล้ายๆ Samsung คล้ายๆ Samsung เลยนะ กด Setting นะก็มีเป็นโหมดเป็นโหมดคล้ายๆกัน ตัวนี้เนี่ย รองรับมี Near Field Communication มีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่น มีนี่ด้วย มีนี่ด้วยนะจะเปิดให้ดู ตัวไหนวะ ตัว ที่เวลาเรามองกล้องSmart Screen Smart Screen ก็มี Smart Video ก็มี คือถ้าเรามองมันอยู่ มันจะยังไม่ปิดจอให้ Smart Video คือถ้ามองมันอยู่ มันจะเล่นวิดีโอ แต่ถ้าเรามองไปที่อื่น มันจะหยุดเล่นให้ เหมือนคล้ายๆ เหมือนตัว Samsung นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะมี Quick Note กดลงมา นี่นะ กดลงมาปุ๊บ Quick Memo ไม่ Quick Note Quick Memo อ่ะ เขียนบนจอได้เลย เขียนได้เลยวูบวูบปรับได้ ปรับพู่กัน ปรับความหนา ปรับได้หมด ยังลบลบได้ นะครับ ปรับ ความหนาได้ ขีดขีดเขียนเขียนได้ เห็นไหมฮะ แล้วก็เซฟปุ๊บ เซฟเข้าแกลเลอรี่ได้ คือเซฟตรงนี้เข้าแกลเลอรี่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบนี้ นี่ นะอยู่ในแกลเลอรี่เรา ในแกลเลอรี่เรา นี่อินสตาแกรม ครับก็ ตัวนี้เนี่ย ฟีเจอร์เด่นๆเดี๋ยวนะดูเรื่องกล้อง ก่อนเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ลงโปรแกรมทดสอบ AnTuTu หรือไม่ก็อันนี้ไม่ได้ลงนะครับ กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง นะฮะ ค่อนข้างชัดทีเดียว แล้วก็ส่วนของ การถ่ายในที่มืด แฟลชตัวนี้ จะไม่เหมือนกับ ที่ที่ใช้มาจะไม่เหมือนกับ มือถืออย่างอื่นคือแฟลชขึ้นปุ๊บถ่ายเลยแต่ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองให้ดู ตัวนี้นะฮะ ผมลองมือปิดนะ ปิดงี้ ให้มันมืด มืดลงมืดลงเห็นไหมฮะมืดลง ปิดไฟก็ได้ปิดไฟ ปิดไฟ ปึ๊บปิดไฟละมืดละมืดเลยมืดเฮ้ยมันยังเห็นมือเนี่ย เป็นฟ้าๆนิดนึง เกิดจากไฟของตัวอัดวิดีโอไม่มีละ เปิดแฟลชนะครับ1 2เดี๋ยวมันจะพยายาม stabilize ให้มันโอเคที่สุดก่อนที่จะถ่ายมันไม่ได้แบบกดชัตเตอร์แล้วถ่ายเลยอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าผมเพิ่งเห็นตัวนี้ที่เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นมือที่ออกมาเนี่ยเปิดไฟได้ละมือที่ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นมือเลย มือเลยเห็นไหมฮะมันจะไม่ได้แบบเป็นแบบแสงขาวๆหลอกๆไม่ใช่จะเป็นมือเลย จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ก็ โอเคโอเคเลยนะโอเคผมชอบเลยแหละ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนซัมซุงเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปก็มี วิทยุ นะครับมีตัว Memo มีตัว Voice Mate คล้ายๆกับ Siri รู้สึกหลายค่ายทำนะ Voice Mate อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แล้วก็ มี ทั่วไปนะครับ File Manager blah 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 อันนี้เนี่ย จะมีโหมดนี้ด้วยครับสมมุติว่าเราดู YouTube อยู่ เฮ้ย YouTube สนุกมากเลย อยากจะเหมือนคล้ายๆกับพักแอปไว้เหมือน มันจะไม่ใช่การปิดแอปลงไปมันจะเป็นการพักแอปไว้ใช้3นิ้วนะฮะ มันจะพักไว้ แอปจะโดนพักไว้ เห็นไหมตรงนี้จะเรียกว่าแอป save มันจะ save state ของแอปไว้1แอป เวลาจะใช้ก็ดึงออกมา กลับเหมือนเดิม จะประมาณนี้ นะครับ ก็ส่วนฟีเจอร์ทั่วไป เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวเรื่องประสิทธิภาพ กันละกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมั้ง อ๋อ ใช่ ผมเกือบลืมฟีเจอร์ที่แตกต่าง บอกให้แตกต่างจากอันอื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือ รีโมทครับ ตัวนี้เนี่ย มีพอร์ตอินฟราเรด อยู่ด้านบน หมายความว่าเคยเห็น โทรศัพท์ก่อนที่จะมาเป็น พวกสมาร์ทโฟน จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นก่อน จะมี อยู่บางรุ่นที่มี IR อินฟราเรดมาให้ หมายความว่า สามารถกด add device เดี๋ยวผมกด add device add device add device ได้เลยว่า เอ้ย จะ control ตัวไหน control TV ก็มีเลือกยี่ห้อให้เลย Samsung Sony Panasonic Philips blah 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 Toshiba เราสามารถใช้มือถือตัวนี้ ควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ เอ้ย ควบคุม เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่ใช้อินฟราเรดได้ อย่างเช่น แอร์ ดูทีวีได้ ต่างๆ พิเศษ พิเศษ ก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ส่วนลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง ไม่แน่ใจเป็นลำโพงสเตอริโอหรือเปล่า แต่ว่ามีลำโพงสองข้างมาให้ พอร์ตเป็น มินิ USB ธรรมดา มี 3.5 แจ็คให้ นอกนั้นไม่มีปุ่มอะไรเลย ก็มีปุ่มข้างหลังนิดหน่อย นิดหน่อย ปุ่มข้างหลัง นะครับ โอเค มันจะมีส่วนของ Windows ที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้นี้ที่แถมมา ตัว Windows ส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นเครื่องสีดำนะครับ แต่ว่าผมเลือก Windows ที่เขาแถมมาเนี่ยให้เป็นสีขาว Smart Windows นะฮะ นี่ก็เลยใส่ปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีนาฬิกาใช่ไหมครับ แบบต่างๆ ดูมีแบบ background เปิดปิดเพลงได้เลย จากตรงนี้ ประมาณนั้น คล้ายๆกัน แถมนะครับ อันนี้แถมสุดยอดมาก แต่ผมคงไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ ถอดออกดีกว่า เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ ยุ่งยาก โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาลอง ประสิทธิภาพต่างๆกันว่าตัว Snapdragon 800 เนี่ย จะเยี่ยมยอดขนาดไหน ขอบคุณครับ